สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกแล้ว คลิปวิดีโอนี้ เอ้ยช่วงนี้อาจจะเห็นว่าอัพคลิปบ่อยว่างค่ะ <laughs> ว่างอัพคลิปบ่อยช่วงนี้ว่างเอาวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การเปลี่ยนใบขับขี่ไทยเป็นใบขับขี่ญี่ปุ่นนะคะ หรือภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าไกเมงเคียคิริไคนะคะ ว่ามีวิธีการทำยังไง ว่ายากไหมอะไรไง เดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ คลิปนี้ มาค่ะ ต้องเล่าเท้าความก่อนเนาะว่าก่อนหน้านั้นอะมาญี่ปุ่นด้วยวีซ่าผู้ฝึกงานเนาะก็ทางองค์กรที่มาด้วยอะค่ะเขาไม่อนุญาตให้ขับรถ เพราะว่าอาจจะกลัวเกิดอุบัติเหตุอะเนาะมันควบคุมยากอะถ้าเกิดอุบัติเหตุที่ญี่ปุ่นหรือว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเราไม่สามารถรับผิดชอบได้หรอก เพราะว่าอะไรหลาย ๆ อย่างอะค่ะมันมันต้องใช้เขาเรียกอะไร มันอาจจะเกินความรับผิดชอบของเราอย่างเงี้ยเออมันอันตรายเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ให้ขับรถ แต่พอมารอบล่าสุดอะค่ะที่มาเป็นวีซ่าผู้ฝึกงานอย่างเงี้ยเออทางบริษัทอะคือให้ขับรถได้ก็คือบริษัทไม่ได้ห้าม เพราะว่าไม่ได้มากับองค์กรละเป็นการมากับบริษัทโดยตรงเนี่ยบริษัทก็ไม่ได้ห้ามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็จำเป็นจะต้องทำใบขับขี่ให้ถูกต้องตามกฎหมายของญี่ปุ่นนะคะ ด้วยความที่ว่าเรามีใบขับขี่ที่ไทยอยู่แล้วเออมีใบขับขี่ไทยอยู่แล้ว เราก็สามารถนำใบขับขี่ไทยของเราเนี่ยมายื่นขอเปลี่ยนเป็นใบขับขี่ญี่ปุ่นได้นะคะ ขั้นตอนก็จะมีหลักๆประมาณ สาม ขั้นตอน ก็คือขั้นตอนแรกในที่นี้ก็คือ เราต้องดูก่อนว่าใบขับขี่เราใบขับขี่ไทยเราอ่ะมันหมดอายุหรือยัง ก็จะมีเขาก็จะมีวันเดือนปีบอกเนาะว่าวันเริ่มทำอ่ะวันที่เท่าไหร่ แล้วก็วันหมดอายุวันที่เท่าไหร่เนาะเราก็ดู หรือไม่บางคนที่แบบเพิ่งได้ใบขับขี่แล้วก็บินมาญี่ปุ่นเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าอ่าการขอเปลี่ยน การขอเปลี่ยนใบขับขี่ไทยเป็นใบขับขี่ญี่ปุ่นเนี่ย มันเขาเรียกอะไรจะทำได้ก็ต่อเมื่อเรามีใบขับขี่ไทย และหลังจากได้ใบขับขี่แล้วต้องอยู่ประเทศไทยเกิน สาม เดือนหรือ เก้าสิบ วัน ก็คือถ้าสมมุติว่าใครที่แบบลากลับบ้านประมาณว่าลากลับไปเยี่ยมบ้านหนึ่งเดือนนะเนาะแล้วก็ไปทำใบขับขี่มาหรือไม่ก็ไปต่อใบขับขี่มาอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาญี่ปุ่น แล้วก็จะมาขอเปลี่ยนใบขับขี่ไทยเป็นใบขับขี่ญี่ปุ่นเนี่ย ตรงนี้อาจจะไม่ได้ เออก็คือในกรณีที่ทำใหม่ก็อาจจะไม่ได้นะคะ แต่คนที่ไปต่ออายุแล้วก็กลับมาเนี่ยก็อยู่ที่อ่าเอกสารของเราแล้วก็skill การพูดคุยของเราค่ะว่าเราจะมีเหตุผลไปสู้เขาได้ขนาดไหน เอาจริงที่ขนส่งค่ะ มันจะมีใบรับรองนะคะ เราสามารถขอใบอ่ารับรองใบขับขี่ไทยเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ ทางขนส่งเขาออกให้ เพราะว่าตอนที่จะบินมานี่ก็ถือมาค่ะ ทั้งใบขับขี่รถยนต์แล้วก็ใบขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะ เพราะว่าตั้งใจจะเปลี่ยนทั้งคู่เลย แต่ตอนนี้เลือกที่จะเปลี่ยนแค่ใบขับขี่รถยนต์อย่างเดียวก่อน เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์อ่ะอาจจะยังไม่ได้ขี่อย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าที่ญี่ปุ่นรถมอเตอร์ไซค์มันก็จะมีหลายประเภทอีกแหละ มันก็ต้องสอบหลายอย่าง ก็เลยเลือกที่จะเอารถยนต์ไว้ก่อน เพราะว่าอยากเอารถอยากขับรถยนต์ไปทำงานด้วยตัวเอง มาเรามาเริ่มต่อกันเลย ก็คือขั้นตอนแรกอะเราก็ดูใบขับขี่แล้วเนาะว่าหมดอายุหรือยังว่าอะไรยังไงพอเสร็จแล้วอะเราก็โทรไปที่อ่าเขาเรียกมันมันไม่ เราก็โทรไปที่ศูนย์ อุนเตเมงเขียนอ่า เขาเรียกอะไรล่ะ พอเราเช็คใบขับขี่เราเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็โทรไปมันต้องโทรไปจองคิวนะคะส่วนใหญ่ ตอนนั้นอยู่ที่ยามากาตะค่ะ มันจำเป็นจะต้องโทรไปจองคิวก่อน walk in เขาไม่รับนะคะ โทรไปจองคิวที่โคซืออันเซนเซ็นต้าค่ะ ประมาณบ้านเราก็จะประมาณว่าขนส่งละมั้ง ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เขาก็จะบอกเขาก็จะให้เราเขาก็จะถามเราว่าเราอ่า เป็นคนชาติไหน ถามชื่อที่อยู่นู่นนี่นั่นเขาก็ถามรายละเอียดคร่าวๆค่ะ แล้วเขาก็จะให้เราจองวัน ก็คืออ่าที่ศูนย์นะคะเขาจะเปิดแค่จันทร์ถึงศุกร์นะคะ แล้วก็ ศูนย์ที่ทำมาอยู่ที่ยามากาตะคือเขาจะรับแค่วันละคิวนะคะ ถ้าเป็นคิวใหม่เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการทำเอกสาร แล้วก็ วันครั้งแรกที่เราไปมันจะมีสอบสัมภาษณ์แล้วก็มีสอบข้อเขียนด้วย เพราะฉะนั้นเขาต้องให้โทรไปจองก่อน แล้วก็โทรไปจองคิวเนาะเขาก็จะบอกว่าเอกสารที่เราต้องเตรียมไปมีอะไรบ้างเนาะแล้วเรา หรือไม่ช่วงหลังๆที่เห็นรุ่นพี่ไปนะคะ รุ่นพี่เขาบอกว่า ทางศูนย์นะให้เราส่งเอกสารไปให้เขาเช็คก่อน ถ้าเอกสารไม่ครบหรือไม่พร้อมเขาก็จะโทรมาเพื่อให้เราส่งไปให้อีกเนี่ยเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเวลาไปแล้วแบบ เอกสารไม่ครบเอกสารขาดอย่างนี้อย่างเงี้ยบางทีเราไม่เข้าใจเวลาเราสื่อสารกับเขาทางโทรศัพท์อะค่ะ เขาก็จะให้ส่งไปก่อนช่วงนี้นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่ตัวเองสอบอะก็คือถือเอกสารไปเลย เอกสารที่เขาบอกเนี่ยเราก็ถือไปเลยถึงเวลาก็ไปตรวจเอาหน้างานเลย มาค่ะ เอกสารที่เราจะต้องเตรียมไปเนาะก็จะมีใบขับขี่รถยนต์ของไทยนะคะ ตัวจริงถือตัวจริงไป แล้วก็พาสปอร์ตนะคะ ก็คือมีกี่เล่มเอาไปให้หมดเลย คือบางที่อ่ะเขาขอดูอ่าเล่มเก่าด้วย เราสมมุติว่ามีสามเล่มเนาะก็ถือไปให้หมดเลยค่ะ แต่ว่าที่ยามากาตะนะก็คือใช้แค่เล่มปัจจุบันไม่ได้ เอาทั้งหมดนะคะ แล้วก็จูมิงเฮียวค่ะ ก็ต้องระบุด้วยนะคะว่าเราเป็น โคกเซคิอะไรโคกเซคิในที่นี้ก็คือสัญชาตินะคะ ในใบนั้นด้วยไปยื่นขอได้ที่อำเภอ หรือใครมีบัตร My Number นะคะ ก็ไปยื่นคำร้องได้ที่ร้านสะดวกซื้อมันจะมีตู้เอ่อมันจะเป็นเครื่องถ่ายเอกสารเนาะเราก็ไปกดเอาประมาณสองร้อยเยนอย่างนี้ หรือไม่ใครสะดวกไปเอาที่ไปขอที่อำเภอก็ได้ ก็เสียสี่ร้อยเยนเนาะ แล้วก็บัตรประจำตัวต่างด้าวก็จะเป็นบัตรไซริวการ์ดนะคะ แล้วก็อันนี้สำคัญเลยเอกสารแปลใบขับขี่จากเจฟนะคะ ใบขับขี่ไทยอ่ะจะต้องส่งไปแปลที่เจฟเท่านั้นนะคะ ค่าดำเนินการจะอยู่ที่ สี่พัน เยน ส่งส่งแปลได้ทางไปรษณีย์นะคะ แล้วแต่ว่าก่อนที่จะส่งไปแปลแนะนำให้โทรศัพท์ไปสอบถามก่อนเนาะว่าเราต้องแนบเอกสารอะไรไปบ้างอย่างเงี้ยเออ ให้ให้แนะนำเขาเรียกอะไรแนะนำให้โทรไปก่อนเพราะว่า อย่างที่ยามากาตะตอนนั้นมันโควิดอ่ะเขาก็ตอนแรกที่ยามากาตะก็มีนะแต่ที่ยามากาตะไม่เหมือนกับว่าเขาบอกว่าให้ส่งไปศูนย์ใหญ่ที่เอ่อศูนย์ภูมิภาคโทคุที่เซนไดดีกว่าที่จังหวัดมิยางิอะค่ะมันจะได้เร็วกว่าถ้าส่งมาที่เซนไดอะมันจะใช้เวลามากกว่า อืมก็เลยแนะนำว่าให้โทรไปเนาะถ้าใครอยู่ตามบ้านนอกเนี่ยแต่ว่าถ้าใครอยู่ตามในเมืองเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องโทรก็คือส่งไปเลยก็ได้ถ้า ถ้าคิดว่ามันชัวร์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายนะคะขนาด สามคูณสองจุดสี่เนาะแล้วก็ เทซือเรียวก็จะเป็นค่าดำเนินการที่เราจะต้องจ่ายวันนั้นนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เยนเนี่ย ใช่ก็อย่างที่บอกว่าก่อนไปสอบเนาะแนะนำให้โทรศัพท์ไปสอบถามที่ศูนย์ก่อนว่ามีเอกสารอะไรที่ต้องเตรียมไปนอกเหนือจากที่บอกไปข้างบนหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละที่ขอเอกสารต่างกันนิดหน่อยนะคะเวลาไปสอบก็ไม่สามารถ walk in เข้าไปยื่นเรื่องขอสอบได้ต้องโทรศัพท์ไปสอบถามจองคิวก่อนล่วงหน้า อันนี้ก็จะเป็นสำหรับการสอบครั้งแรกเนาะสำหรับการสอบครั้งแรกแล้วผ่านทุกอย่างในวันนั้นนะคะจะไม่สามารถออกใบขับขี่ได้ จะทำได้แค่ยื่นคำร้องหลังจากนั้นทางศูนย์จะนัดให้เรามารับบัตรในวันอื่นนะคะเนื่องจากเวลาไม่สามารถเนื่องจากเพราะเนื่องจากเวลาเนาะ เหมือนตอนที่ไปสอบเหมือนตอนที่ไปสอบวันแรกอะค่ะเขาจะนัดช่วงบ่ายเนาะบ่ายหนึ่งเป็นต้นไปอย่างเงี้ยกว่าจะทำเอกสารกว่าจะสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นกว่าเราจะขับรถเสร็จอะ มันก็เกือบสี่โมงเย็นแล้วค่ะเพราะว่าเขาปิดเขาปิดประมาณห้าโมงหกโมงเนี่ยกว่าเขาจะออกบัตรทำเอกทำเรื่องนู่นนี่นั่นได้อะวันแรกถ้าสมมติว่าเราไปสอบครั้งแรกแล้วเราสอบผ่านอะวันนั้นอะเราจะไม่ได้บัตรเลยเราจะต้องมา รับวันอื่นนะคะที่ที่ยามากาตะนะแต่ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าแล้วก็แต่ว่าถ้าในกรณีที่สอบซ่อมแล้วสอบผ่านอะสมมุติว่าเออเราสอบเราสอบเนาะเราสอบส่วนใหญ่คนจะตกอาจจะตกสอบปฏิบัติกันสอบเขาเรียกอะไรสอบข้อเขียนนะไม่ตกหรอกเพราะว่าข้อเขียนมันเป็นภาษาไทย อืม ก็ถ้าในกรณีที่สอบซ่อมแล้วสอบผ่านสามารถยื่นคำร้องพร้อมรับบัตรคิวกลับบ้านได้เลยภายในวันเดียวเนื่องจากไม่ต้องทำเอกสารใหม่อีกรอบแต่แค่สอบปฏิบัติอย่างเดียวเลยใช้เวลาไม่นานนะคะ อืม แล้วก็อันนี้ก็คือมันเป็นการบอกคร่าวๆเนาะแล้วก็ใบขับขี่ที่ญี่ปุ่นน่ะใบขับขี่ใบแรกอาจจะมีอายุการใช้งานสามปี แล้วหลังจากนั้นก็จะรอบถัดไปก็จะต่อได้อีกห้าปีนะคะก็จะเป็นห้าปีห้าปีห้าปีอย่างเงี้ย แล้วก็ที่ญี่ปุ่นน่ะมันจะมีแบบแบ่งสองประเภทเนาะถ้าเป็นที่ไทยอ่ะ เราจะเลือกขับออโต้ก็ได้เราจะเลือกขับอ่าเกียร์กระปุกก็ได้นะขอเรียกว่าเกียร์กระปุกก็แล้วกันแต่ที่ญี่ปุ่นน่ะเขาจะแบ่งว่าเขาจะแบ่งเป็น เอ ที กับ เอ็ม ที นะคะ ถ้าใครเลือก เอ็ม ที ในที่นี้ก็คือ manual นะคะเกียร์กระปุก ถ้าใครเลือกสอบ เอ็ม ที อ่ะจะสามารถขับรถได้ทั้งสองแบบ ก็คือออโต้ก็ได้แล้วก็เกียร์กระปุกก็ได้ก็คือขับได้เลยแต่ว่าถ้าใครที่เลือกสอบ เอ ที จะไม่สามารถ ขับรถ เอ็ม ที ได้ ในที่นี้ก็คือถ้าใครที่เลือกสอบออโต้ค่ะ จะไม่สามารถขับรถเกียร์กระปุกได้นะคะที่ญี่ปุ่น แล้วก็ในกรณีที่ถ้าเราสอบใบขับขี่รถยนต์ผ่านแล้วนะคะ เราจะมาเราจะสามารถขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เกิน ห้าสิบ ซีซีได้ด้วยนะคะที่ญี่ปุ่น แต่ถ้าอยากขับบิ๊กไบค์คันใหญ่ต้องไปสอบ ขับขี่มอเตอร์ไซค์เอ่อต้องไปสอบใบขับขี่ใหญ่แยกนะคะ ที่ญี่ปุ่นจะมีถ้าได้ใบขับขี่รถยนต์เนาะก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เกิน ห้าสิบ ซีซีได้ก็คือประมาณสกูตเตอร์อะ เร็วกว่าจักรยานอะเร็วกว่าจักรยานไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากได้แบบใหญ่อ่าแรงขึ้นมานิดนึงไม่เกิน ร้อยยี่สิบห้า ซีซีเราก็ต้องไปสอบใบขับขี่ขนาดกลางนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากขี่บิ๊กไบค์คันใหญ่เลยอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปสอบใบขับขี่ขนาดใหญ่อะอ่าโอกาตะนะคะ ก็มันจะมีใบขับขี่สามแบบด้วยกัน มอเตอร์ไซค์อ่ะจะประมาณไม่ไม่ใช่สามแบบสี่สองแบบก็ขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่เนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ ในส่วนตรงนี้ก็คือ ถ้าภาษาญี่ปุ่นไม่แข็งแรงนะคะ ต้องมีล่ามไปด้วยนะคะ เนื่องจากว่าการทำเอกสารทุกอย่างอ่ะเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด เจ้าหน้าที่นะไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษ เอ้ยเจ้าหน้าที่ไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะคะ และเวลาที่สอบปฏิบัติไม่ผ่านหลังสอบเสร็จผู้คุมจะมีผู้คุมสอบอะค่ะ จะมีการอธิบายจุดที่เราพลาดต้องปรับปรุงด้วย อืม นั่นแหละ ก็คือถ้าใครที่ไม่ได้อย่างตอนที่โทรศัพท์ไปคุยเนาะเขาก็จะถามเลยว่า ทางทาง ทางทางที่เราโทรไปถามเนี่ยเขาก็จะถามเลยว่า เออเราภาษาญี่ปุ่นโอเคใช่ไหมเราก็บอกโอเคไม่มีปัญหาค่ะพูดได้ แล้วเขาก็คุยกับเรารู้เรื่องเลยแหละเขาเลยบอกอ่าโอเค แต่เขาบอกว่าถ้ามีคนจะมา อ่าสอบทำใบสอบเปลี่ยนใบขับขี่อีกอ่ะก็ถ้าใครที่ไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นก็ต้องเอาล่ามมาด้วยนะ เออไม่งั้นคุยไม่รู้เรื่องนะ เพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็คือแนะนำก็เห็นอย่างวันที่ไปสอบอะค่ะเขาจะเห็นชาวต่างชาติคนอื่นอย่าง เป็นทางแถบยุโรปอะค่ะเขาก็จะมีล่ามคนญี่ปุ่นมาด้วยค่ะ ก็จะเป็นคนมาคอยแปลภาษาให้อย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนคือพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาล่ามมาด้วย แล้วก็ในส่วนของการ ทำเนาะ ก็จะเป็น พอเราเขาเรียกอะไรพอเรายื่นเอกสารตรวจสอบเอกสารเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เราสอบข้อเขียน อืม สอบข้อเขียนนะคะ ข้อเขียนก็อยู่ที่สิบข้อ ข้อเขียนไม่ได้ข้อเขียนก็อยู่ที่ไม่ใช่สิข้อเขียนไม่ได้อยู่ที่สิบข้อแต่ว่า จำไม่ได้แล้วอะข้อเขียนเราต้องสอบให้ผ่าน ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เราเหมือนกับว่าข้อเขียนเราต้องสอบให้ผ่าน เกินเจ็ดคะแนนขึ้นไปอะค่ะข้อข้อเขียนมีอยู่สิบข้อเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะแต่ข้อเขียนสำหรับคนไทยอะเป็นภาษาไทยนะคะแต่ว่าในกรณีที่ถ้าใครที่ได้ภาษาญี่ปุ่นถ้าอ่านภาษาไทยแล้วไม่เข้าใจอะแนะนำให้อ่านภาษาญี่ปุ่นเขาจะมีทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาไทยควบคู่ให้นะคะแล้วก็มีรูปให้ด้วยบางทีดูดูรูปแล้วก็อ่านภาษาไทยมันจะงงอะค่ะก็แนะนำให้อ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วข้อสอบก็จะมีแค่ถูกกับผิดแค่นั้นเอง นั่นแหละ ตอนที่สอบ ตอนนั้นที่สอบนะคะ เต็มสิบนี่ได้เก้าผิดไปข้อหนึ่ง อืม ที่จำได้ หลังจากพอเราสอบเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกคะแนนเลย หลังจากนั้นก็จะสอบสัมภาษณ์ค่ะ สัมภาษณ์ก็เป็นภาษาญี่ปุ่น เขาก็จะถามว่า เขาก็จะถามเกี่ยวกับว่าเราทำงาน เอ้ย เราสอบใบขับขี่ที่ไทยอะ เราทำยังไงอย่างเงี้ย เราไปโรงเรียนสอนหรือว่าใครสอนเราคนในครอบครัวสอนหรือเปล่า ในส่วนตัวก็คือไปเรียนนะคะ ตอนตอนอยู่ที่ไทยคือเรียนขับรถ ที่โรงเรียน ยู ดี Driver นะคะ ประมาณ ห้าพัน บาท แล้วก็สอบใบขับขี่ที่โรงเรียนเลยอย่างเงี้ย เขาก็ถามรายละเอียดนู่นนี่นั่น พอถามรายละเอียดเสร็จปุ๊บเขาก็ จะให้เขาเรียกอะไร เขาก็ให้คอร์สเรา เดี๋ยวจะขึ้น เขาเรียกอะไร จะขึ้นคอร์สให้คอร์สในที่นี้ก็คือ เขาเรียกอะไร อืม แผนที่ วิ่งอะค่ะ แผนที่ คอร์สมันจะมี จะพูดยังไงล่ะ มันจะมีคอร์สหนึ่งกับคอร์สสองก็คือ สนามที่ขับอะค่ะ ก็คือสนามเดียวกันแหละ แต่ว่าเส้นทางที่วิ่งอะมันจะต่างกัน ที่ยามากาตะจะมีแค่สองคอร์สก็คือคอร์สหนึ่งกับคอร์สสองก็คือแต่ละวันอะมันก็จะคอร์สแตกต่างกันไปอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกว่าอ่ะวันนี้เราได้คอร์สหนึ่งนะอ่ะวันนี้เราได้คอร์สสองนะก็คือ เขาเรียกอะไรการเลี้ยวสมมุติว่า คอร์สที่หนึ่งจะเลี้ยวที่ซอยแรกคอร์สที่สองก็คือจะเลี้ยวโค้งสุดท้ายเลยอะไรประมาณมันจะแตกต่างกันแค่นี้แต่ว่า มันก็จะคล้ายๆกันมันก็ไม่ได้ยากเนาะแต่ว่าถ้าเป็นจังหวัดอื่นอ่ะเคยเห็น รุ่นพี่เนาะหรือว่าคนรู้จักเนี่ยเขาสอบจังหวัดอื่นอย่างเงี้ยเขาบอกมีตั้งสี่คอร์สเนี่ยแล้วแบบตอนเวลาสอบอ่ะก็จะมีคนนั่งนั่งไปด้วย เขาเรียกอะไรล่ะก็คือจะมีคนที่จะสอบต่อเราคนต่อไปอะนั่งไปด้วยเหมือนกับว่าเราก็จะยิ่งเพิ่มความกดดันเพิ่มความเกรงเนาะ แต่ส่วนแต่ส่วนตัวที่ยามากาตะอะค่ะก็จะมีเรากับครูฝึกแค่นั้นที่นั่งไปในรถใช่ไม่ได้มีคนอื่นเพราะว่าที่ยามากาตะเขารับแค่วันละคนนะคะวันละคิวถ้าสำหรับคนที่มายื่นสอบใหม่นะคะแต่สำหรับเวลาเราสอบตกเหมือนสอบปฏิบัติตกแล้วเราสอบไม่ผ่านอย่างเงี้ย ครั้งถัดไปอย่างเงี้ยก็คือเขาจะให้ได้ครั้งละอ่าจะให้ได้วันละสองคิวแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้มีแบบให้อีกคนนึงมานั่งรอในรถนะก็คือ ก็สอบก็คือ คนต่อคนเหมือนเดิมอะค่ะแต่ว่าคนคุมอะก็คือแยกไปสมมติว่าวันนั้นมีคิวสอบซ่อมสองคิวสามคิวอย่างเงี้ยคนคุมก็จะสามคนเลย คนคุมแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน อย่างส่วนตัวก็คือสอบกี่รอบนะสอบสอบรอบแรกอะไม่ผ่าน เพราะว่าเขาเรียกอะไรล่ะตอนสอบอะที่ญี่ปุ่นจะเคร่งมากประมาณว่าเวลาเราหันเนาะซ้ายขวาเราแค่อย่างสมมุติที่ไทยเราแค่ชำเลืองไปดูหรือไม่แค่ดูกระจกส่องแล้วก็แค่นี้ก็จบเนาะซ้ายขวาก็จบแต่ว่าที่ญี่ปุ่นมันไม่ได้ไง ที่ญี่ปุ่นคือเราก็ต้องหันซ้ายขวาแบบหันแบบเป็นจริงเป็นจังเลยหันคอหักอะ <laughs> อะไรประมาณนั้นคือถ้าไม่หันเนี่ยไม่ได้แล้วตรงจุดไหนที่จำเป็นจะต้องจอดแล้วคือต้องจอดจอดแบบจอดสนิท แล้วเวลาเลี้ยวอย่างเงี้ยเออจะตอนนั้นที่โดนอ่ะก็คือโดนปัญหาเวลาเลี้ยวคือตีโค้งกว้างเขาบอกว่าตีโค้งกว้างอย่างเงี้ยถ้าในสนามจริงอ่ะเราก็จะไปชนคันอื่นนะ เราก็โอเคค่ะ แล้วตอนเขาก็จะมีโค้ง S หรือว่าโค้ง L อย่างเงี้ย ตอนนั้นโค้ง S แล้วตกเงี้ย บอกเลยว่าส่วนตัวอยู่ที่ไทยอะไม่ได้ขับรถยนต์นะคะ ขับมอเตอร์ไซค์เป็นหลักเงี้ย ก็เลยพอมาอยู่ญี่ปุ่นอะ ตอนวันไปสอบวันแรกคือตื่นเต้นมาก ประมาณว่าภาษาโคราชเขาเรียกว่าลิกล็อกอะเนาะ ก็ลิกล็อกน่ะ ไม่รู้จะทำไงแบบจะรอดไม่รอดแบบขาสั่นแบบสั่นไปหมดเลย ก็เพิ่งเคยจับรถน่ะ เออ แต่ว่าขับ ถามว่าขับเป็นไหม ขับเป็นนี่แหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ขับรถมานานมากอะ เพราะว่าตอนอยู่ไทยน่ะไม่ขับเลย เพราะว่าไม่มีรถยนต์เป็นของเจ้าของอะเนาะ มีแต่มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ก็เป็นของพี่ไง ก็ไม่กล้าขับ เดี๋ยวไปชนของเขา เขามาด่าอีกเด้ ก็เลยไม่ขับ แต่ถามว่าขับได้ไหม ขับได้ เออ นั่นแหละ วัน วันแรกก็เลยแบบ ครั้งแรกที่ไปก็เลยตกค่ะ ไม่ผ่าน ย่อยยับมาก <chuckles> แล้วพอครั้งที่สอง อืม ครั้งที่สองก็ไปอีก ไม่ ไม่ ไปอีกเหมือนเดิม ไปอีกก็วัน ครั้งแรกที่ไปโชคดีหน่อย เพราะว่าครูฝึกเขาบอกว่าเพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหม งั้นก็ไม่มีเวลาอธิบาย เขาก็เลยพาขับ พาขึ้นไป ครูฝึกเป็นคน อ่า ผู้คุมเป็นคนขึ้นไปขับเอง แล้วก็ให้เรา เราก็บอกว่าเนี่ยเราพลาดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ อ่ะ เราก็จำเนาะ เราก็จำ เราบอกมา โอเค เขาบอกว่าจองเลยไหม พอเราสอบไม่ผ่านอะค่ะ ถ้าเราสอบปฏิบัติไม่ผ่านเขาจะถามรอบถัดไปเลยว่าเราจะสอบต่อเลยไหม เขาก็จะให้เราเลือกวันอย่างเงี้ย ว่าวันนี้วันนี้ว่างนะ มาไหมอย่างเงี้ย เราก็เลยเลือก เลือกมาเลย ความ เขาเรียกอะไร ความมั่นใจเต็มเปี่ยมประมาณว่า ฉันเข้าใจแล้วว่าฉันพลาดตรงไหน พอมารอบสอง รอบสองก็พลาดจุดเดิมอีกแหละ อืม ก็เขาเรียกอะไรนะ เวลาตีไฟเลี้ยวเงี้ย เขาเรียกอะไร เวลาเราจะเลี้ยวมันต้องตีไฟเลี้ยวก่อนประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ ที่ญี่ปุ่น เราก็ต้องเลียบเส้นเงี้ย แต่เหมือนเราไม่เลียบเงี้ย อืม เราไม่เข้าใจอย่างเงี้ย ก็ไม่ผ่าน พอครั้งที่สามก็เลยเลือกที่จะไปโรงเรียนสอนขับรถก่อนที่จะมาสอบ ก็เลือกวันสอบนี่แหละ เลือกวันสอบ เอ้ย ก่อน ก่อนที่จะเลือกวันสอบก็โทรไปคุยกับโรงเรียนสอนขับรถแถวบ้านนะคะ ที่ญี่ปุ่นมันจะมีนะโรงเรียนสอนขับรถ ถ้าใครที่ไม่มีใบขับขี่ไทยแล้วเริ่มทำใบขับขี่ใหม่ที่ญี่ปุ่นน่ะ ก็จะมีค่า ค่า ค่าเรียนเนาะ ค่าคอร์สประมาณ สามแสน เยนนะคะ ใช่ แล้วก็ไปเรียนทุกวัน ไปเรียนไปติวไปอะไรทุกวันเงี้ย แล้วก็สอบขับรถ แล้วก็อะไร มันก็จะได้ความรู้ว่า เออ มันจะต้องทำอะไร อะไร มันจะมีความรู้มากกว่าคนที่แบบ อ่า สอบเปลี่ยนใบขับขี่เงี้ย เพราะว่าเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนาะ ก็เลยเลือกรอบที่สาม ก่อนที่จะไปสอบอะ ก็เลยเลือกที่จะไปโรงเรียน ซื้อชั่วโมงเรียนหนึ่งชั่วโมง ตอนนั้นซื้อชั่วโมงเรียนหนึ่งชั่วโมงก็ หกพัน เยน ก็ครู เราก็บอกครูคนสอนว่า เนี่ยเราไปสอบเปลี่ยนใบขับขี่มาสองครั้งแล้ว เราจะไปสอบอีกทีวันนี้วันนี้นะ แต่ว่าเรามีปัญหาตรงที่ว่าเขาบอกว่าเวลาเราเลี้ยวเราไม่เลียบเส้นอย่างเงี้ย มันคืออะไรหรอ แล้ว แล้วเราก็จะตก ตกเวลาโค้งตลอดเลย เหมือนกับว่าล้อมันตกขอบอะค่ะ เราจะต้องทำยังไงอะ ครูฝึก เอ่อ ที่โรงเรียนสอนขับรถอะ เขาก็จะจี้จุดนั้นเลย ก็คือตรงไหนที่เราไม่ได้ เขาก็จะอธิบายเลยว่าเนี่ยที่เราพลาดอะ พลาดแบบ เขาจะให้เราขับก่อนครั้งแรก เขาจะให้เราขับให้ดูก่อนว่า อ๋อ เราขับรถสไตล์นี้ เขาบอกว่าที่เราไม่ ที่เราไม่ได้ก็คือตรงนี้นะ อย่างเงี้ย เขาก็จะจี้เราจนได้ภายในหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็คือขับอยู่ในโรงเรียนสอนขับรถแหละ พอขับเสร็จปุ๊บ เราก็ อ่ะ โอเค มีความมั่นใจสักประมาณหนึ่ง แล้วก็ไปสอบครั้งที่สาม วันนั้นครั้งที่สามอ่ะ มีคนสอบสามคน สอบซ่อมสามคนเป็นฝรั่งหมดเลย เออ แล้วก็เราสอบเป็นคนสุดท้าย แล้วทีนี้ก็ไปสอบเนาะ พอวัน พอไปสอบ พอเราสอบเสร็จอย่างเงี้ย ครูฝึกเขาก็ถามว่า วันนี้สอบแล้วรู้สึกว่าให้คะแนนตัวเองซิ รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีหรือไม่ดี คิดว่าตัวเอง คิดว่ายังไงอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกครูฝึกไปว่า บอกไม่ใช่ครูฝึกบอกผู้คุม ผู้คุมสอบไปว่า คิดว่าวันนี้ก็น่าจะไม่รอดหรอก รู้สึกแบบเกร็งๆ รู้สึกแบบ เวลาเขานั่งข้างเราเนาะ เวลาเราทำพลาดอะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เขาก็จะจดอะไรยุกยิกยุกยิกตลอดเวลาเลย แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า อ่ะ พลาดอีกแล้ว รอบนี้ไม่ผ่านอีกแล้ว ครั้ง ครั้งที่สามก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่น่าผ่านหรอกเนี่ย เออ แต่พอเขาบอกว่า เอ้ย คิดว่างั้นเหรอ เฮ้ย เขาบอกว่า ไม่ใช่นะ วันเนี้ยทำได้ดีมากเลย เขาก็เลยบอกว่า โกคาคุชิมัส โอสกาเรซามะเดชิตะ อย่างเงี้ย เออ เขาก็เลยบอกว่า เอ้ย สอบผ่านแล้วนะ ยินดีด้วย อย่างเงี้ย เราก็ อ้าว คิดเลยจ้า คิดในรถเลย <chuckles> ผู้คุมเขาก็ตลกเขาขำมากอ่ะ อืม ว่า เอ๊ะ เขาก็ถามว่าไปทำอะไรมา ทำไมถึงสอบผ่าน นี่ก็เลยบอกเขาว่าไปเรียนค่ะ เมื่อช่วงอาทิตย์ก่อนที่จะมาสอบอะ ไปซื้อชั่วโมงเรียนมาหนึ่งชั่วโมง ไปให้เขาฝึกให้ เขาก็เลยบอก โอ้ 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 แล้วหลังจากนั้นก็ได้ทำบัตรออกบัตรไม่เกิน สามสิบ นาที ก็ได้บัตรมา บัตร อ่า ใบขับขี่เนาะ ที่ญี่ปุ่นอ่ะ มันจะมีแบบ เขาเรียกอะไร เดี๋ยวจะขึ้นรูปใบขับขี่ให้ดู ใบขับขี่ที่ญี่ปุ่นอ่ะ มันจะมีแถบนะคะ มันจะมีแถบคาดเป็นสี เป็นสีเนาะ คนที่เริ่มขับอ่ะก็จะเป็นใบสีเขียว ส่วน ส่วนคนที่แบบขับไปนานๆและเขาจะเรียกใบขับขี่สีทองเนาะ มันก็จะมีแบบเวลาเราทำผิดกฎหมายที่ญี่ปุ่นอ่ะ สมมติว่าเราขับ เขาเรียกอะไรนะ เร็วเกินมาตรฐาน ขับรถเร็วเกินมาตรฐานเนี่ย ถ้าคนที่ได้ใบขับขี่สีทองอ่ะ เขาก็จะโดนหักแต้มเนาะ แล้วก็จะตัดลงมาเหลือเป็นสีรู้จำไม่ได้ รู้แต่ว่ามีสีเขียวกับสีทอง แต่ไม่รู้มีสีอื่นอีกไหม ไม่ ยังไม่ได้หาข้อมูลมา แต่รู้ว่าคนที่บริษัทน่ะ เออ เคยไปรับคนไทยเนาะ ไปรับผู้ฝึกงานไทยนี่แหละ มาจากสนามบินแล้วขึ้นทางด่วน แล้วทีนี้คนที่เขานั่งข้างหลังอ่ะ คนที่นั่งเบาะหลังอ่ะ คนไทยที่นั่งเบาะหลังอ่ะ เขาไม่ได้คาดเข็มขัด เราก็ไม่รู้เนาะว่า เฮ้ย ขึ้นทางด่วนมันต้องคาดเข็มขัดทุกที่นั่งเงี้ย ตำรวจเห็นตำรวจเรียกดิ เออ แล้วคนขับ คนญี่ปุ่น คนที่ขับรถอ่ะ เขาก็เลยโดนตัดแต้มอ่ะ จากใบขับขี่สีทองอ่ะ ตัดลงมาเป็นสีอื่นอ่ะ ก็คือแบบ โอ้ มันชวดไปเลยนะ อย่างบางคนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ หรืออะไรเงี้ย ก็จะโดน บางคนโดนเยอะมากๆ ก็อาจจะโดนยึดใบขับขี่เลยก็ได้นะ ถ้าทำผิดกฎหมาย ถ้าทำผิดกฎจราจรเยอะๆค่ะ เขาก็ยึดใบขับขี่เลยนะ เขาไม่ให้ขับรถเนี่ย ก็มีอย่างเงี้ย ก็อาจจะ ก็วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องนี้เนี่ย ถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นประโยชน์อะไรยังไงไหม ก็ไม่แน่ใจว่าจะฟังรู้เรื่องไหม เพราะว่าก็สอบมา สอบใบขับขี่มาได้ประมาณปีสองประมาณปีจะสองปีแล้วอะใช่จะสองปีแล้วจำไม่ได้แล้ว ก็เพิ่งนึกได้ก็เลยเฮ้ยนึกนึกนึกแบบอยากจะมาแชร์ก็เลยมาแชร์ให้ฟังเพราะว่าตอนที่ทำงานอะก็คือขับรถไปทำงานด้วยตัวเองแต่ว่าบริษัทก็มีรถรับส่งให้นะสำหรับคนที่แบบไม่ไม่ได้มีรถยนต์ไงเพราะว่า เอ่อการที่จะมีรถยนต์ที่ญี่ปุ่นน่ะ มันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดให้ฟังว่า ซื้อรถที่ญี่ปุ่นน่ะต้องจ่ายค่าอะไรบ้างแล้วก็เอ่อมันต้องมีอะไรบ้างเงี้ยเดี๋ยวมาบอกให้ฟังคลิปหน้า เพื่อเป็นข้อมูลแล้วก็รายละเอียดสำหรับคนที่สนใจอยากจะมีรถยนต์ขับที่ญี่ปุ่นแต่ว่าการขับรถที่ญี่ปุ่นก็ต้องเคร่งครัดกับระเบียบเขาหน่อยเนาะเพราะว่าอย่างที่ไทยอะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดใช่ไหมคะที่ญี่ปุ่นน่ะก็คือไม่ไม่ผ่านตลอดนะคะเลี้ยวซ้ายต้องรอสัญญาณไฟ เวลาเลี้ยวขวาก็เหมือนกันสมมติว่าเขาปล่อยไฟทางตรงนี้แหละเลี้ยวขวาเราก็สามารถเลี้ยวได้นะถ้ารถมันว่างแต่ว่ามันจะมีจุดที่มันไม่สามารถเลี้ยวได้มันก็จะมีไฟให้เราเลี้ยวอย่างเงี้ยไฟตีขวาให้เราเลี้ยวเนี่ยมันก็จะมีกฎมีระเบียบของเขาอย่างเงี้ยค่ะก็คือที่ญี่ปุ่นนะก็คือไม่ว่าคุณจะ เขาห้ามขับเกิน limit อะค่ะอย่างสมมติว่าทางด่วนอะเนาะแต่เอาจริงเขาก็ไม่ได้เคร่งขนาดนั้นแต่เวลาคุณตำรวจอะบนทางด่วนเขาก็วิ่งนะคะก็จะเป็นรถพัตโตคาวิ่ง ตรวจวัดความเร็วตรวจอะไรเงี้ยอย่างตอนกลางวันเนี่ยคุณตำรวจก็วิ่งนะก็เหมือนตรวจตาดูอย่างเงี้ยถ้าเห็นว่าคนนี้แบบดูอายาชีดูน่าสงสัยอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกเนี่ยเพราะว่ารถตำรวจเขาก็จะมี ไมโครโฟนเนาะเขาก็จะพูดเลยว่า รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าทะเบียนหนึ่งสองสามสี่จังหวัด ยามากาตะ รบกวนหยุดด้วยครับอย่างเงี้ยเออขอตรวจสอบหน่อยอะไรเงี้ยเออเราก็ต้องหยุดแล้วก็ให้เขาตรวจสอบเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยเขาก็จะขับตรวจตาดูตลอดเวลาเงี้ยแล้วใครที่ไม่มีใบขับขี่ก็ แนะนำว่าอย่าอย่าแบบอย่าขับรถจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุที่ญี่ปุ่นอ่ะมันไม่คุ้มนะคะไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดที่ญี่ปุ่นอ่ะก็คือถ้าเกิดอุบัติเหตุมาครั้งหนึ่งอ่ะก็คือต้องจ่ายทั้งคู่นะคะไม่ได้เหมือนไทยเนาะถ้าสมมติว่า อ่าในกรณีเพราะว่าส่วนตัวเคยเจออุบัติเหตุครั้งหนึ่ง เคยโดนชนค่ะ อืมขับแล้วเรามาทางตรงนะคะมาทางเอกแต่ว่าอีกคันหนึ่งอ่ะเขาออกมาจากซอยแล้วเขาเหมือนเขา เขาบอกว่าเขาเห็นแล้วเขาเบรกแล้วแต่ตอนนั้นหิมะมันตกแล้วเขาบอกว่าเราเบรกแล้วมันมาไม่อยู่แต่จากที่เราเห็นอะเรารู้สึกว่ารถเขาพุ่งมาเร็วมากแล้วเขาแทบจะไม่ได้เบรกเลยแล้วพอเขาเบรกกระชั้นชิดอะ หน้าหนาวอะหิมะเนาะมันลื่นเงี้ยมันก็เลยไถลมาเบรกไม่อยู่เงี้ยแล้วเราก็มาทางตรงทั้งๆที่เราไม่ได้ขับเร็วนะเราขับแค่สี่สิบห้าสิบเงี้ยเออแล้วเขาก็มาชนท้ายเราทั้งๆที่เราเป็นคนถูกเราไม่ใช่คนผิดนะแต่ที่ญี่ปุ่นอะประกันอะ ก็คือ เราก็ต้องเสียนะคะเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฝั่งนู้นอะก็เสีย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจ่ายทั้งคู่อะค่ะก็คือเสียเงินทั้งคู่ นอกเสียจากกรณีที่รถเราจอดอยู่เฉยๆ แล้วเขามาชนเราอย่างเงี้ย อันนั้นอ่ะก็คือฝ่ายตรงข้ามอ่ะ ก็คือจะต้องจ่ายเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ในกรณีที่โดนมาเนี่ยก็คือเราเสียสิบเปอร์เซ็นต์ฝั่งเขาเสียเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้เกิดอุบัติเหตุจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดอย่างเงี้ยไม่ว่าจะอุบัติเหตุทางไหนก็แล้วแต่ทางรถยนต์รถจักรยานยนต์รถจักรยานธรรมดาเนี่ยก็อย่าเกิดอุบัติเหตุเป็นดีที่สุดเพราะว่ามันมีแต่เสียกับเสียนะคะ ก็ฝากเอาไว้ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ชุติมาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะมาพูดติดไว้ เรื่องซื้อรถเนาะแล้วก็เรื่องอะไรดี เดี๋ยวมีอะไรมาเล่าให้ฟังเยอะเลย อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย